มิ้นต์ถึงกับบล็อกIGหลังน้องชายโผล่คอมเมนต์ใต้ภาพบิกินี่สุดเผ็ดทริปสวีทคู่รัก ถือเป็นการรวมกลุ่มไปพักผ่อนแบบสองคู่ชูชื่นกันเลยทีเดียวสำหรับคู่รักของมิ้นต์ ชาลิดากับภูผา เตชะณรงค์และใหม่ ดาวิกากับเต๋อ ฉันทวิชช์กับทริปสุดสวีทที่เกาะกูดซึ่งมีภาพหวานๆฟินๆออกมาให้ได้ดูกันเป็นระยะระยะ แต่หากจะพูดถึงความเผ็ดความแซ่บประจำทริปนี้ก็ต้องขอยกให้กับสาวมิ้นต์เป็นผู้ชนะแคมเปญนี้ไปเลยเพราะนางเล่นขนบิกินี่สุดแซ่บมาใส่และโพสต์ลงโชว์IGรัวๆเรียกยอดไลค์และเสียงชื่นชมจากเพื่อนๆดาราและแฟนๆได้มากมาย แต่คอมเมนต์ของใครก็คงไม่ทำให้สาวมิ้นท์สะดุ้งแรงได้เท่ากับคอมเมนต์ของน้องชายอย่างหนุ่มม่อน ธนัชชัยแน่นอนว่าฮีมาคอมเมนต์แบบสั้นๆแต่สะเทือนสุดๆจนมิ้นท์ต้องออกปากขอบล็อกIGแป๊บว่าจะฟ้องพ่อ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ